เมื่อเวลาที่ท่านมารวมตัวกันท่านกำลังเพิ่มความเสี่ยงอย่างมหาศาลนะครับที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่ในประเทศไทย และขณะเดียวกัน ท่านกำลังเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำลายการทำมาหากินของคนไทยด้วยกันอีกสิบ สิบล้านคน ผมขอบอกทุกคน ที่อยากจะออกมาชุมนุมชัดๆว่า ผมได้ยินเสียงที่ท่านพูดผมรับทราบความคับข้องใจของพวกท่าน ในเรื่องของการเมืองและความไม่พอใจเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ ผมเคารพความคิดเห็นนั้น และความรู้สึกของท่านนะครับแต่วันนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความเจ็บปวดที่เร่งด่วน ที่เราจำเป็นต้องจัดการก่อน นั่นก็คือการบรรเทาความเสียหายทางเศรษฐกิจที่โควิดได้ก่อให้เกิดขึ้นไปทั่วโลก เราไม่ควรทำให้สถานการณ์เลวร้ายยิ่งไปกว่านี้ การชุมนุมนั้นจะทำให้การฟื้นเศรษฐกิจเกิดการล่าช้า เพราะจะทำลายความเชื่อมั่นของนักธุรกิจและสร้างความลังเลใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาเมืองไทย เมื่อถึงเวลาที่เราพร้อมจะเปิดรับ นักท่องเที่ยวต่างชาติอีกครั้งหนึ่ง การชุมนุมจะสร้างความวุ่นวายในประเทศและทำลายสมาธิการทำงานของภาครัฐในการจัดการกับโควิดและปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน ผมจึงอยากจะขอให้เราเอาชนะโควิดและผ่านวิกฤตโลกครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้ก่อน หลังจากนั้นเราค่อยกลับมาที่เรื่องการเมือง